ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูตาหรือว่าคุณครู Panee Khunthong ในวิชา English Subject กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนใน Model ทู นะคะเป็นบทเรียนบทที่สองของเรานั่นเองนะคะ ก่อนจะเริ่มเรียนนะคะ ช่องทางการติดต่อของครูตานะคะ ถ้านักเรียนสงสัยหรือไม่เข้าใจนะคะ สามารถทัก Facebook หรือว่าโทรมาสอบถามคุณครูได้เลยนะคะ ค่ะ Look at this picture นะคะ Can you guess what do we learn today? อ่าเราจะเรียนเรื่องอะไรคะ จากรูปภาพนักเรียนลองเดาสิ ใช่ค่ะ เราจะเรียนเกี่ยวกับ Halloween Day นั่นเองค่ะ มันจะเกี่ยวกับ Halloween Day ยังไง เราไปดูคำศัพท์เพิ่มเติมที่เราจะเริ่มเรียนกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ มาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยนะคะ Look at this picture. Look at this picture อ่านักเรียนมองรูปภาพนี้แล้วเป็นยังไงคะ รู้ไหมเอ่ย อ่า เด็กกับสุนัขนะคะกำลังมองออกไปนอกหน้าต่างนะคะบทวันนี้ก็คือ look outside. Look outside นักเรียนออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ Look outside นะคะแล้วมองออกไปด้านนอกนั่นเองนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ He is looking outside. He is looking outside. เขากำลังมองออกไปด้านนอกค่ะ ไปดูคำต่อไปเลยนะคะอ่า Look at this picture. Play game. Play game. For example, they are playing a game. They are playing a game. พวกเขากำลังเล่นเกมนะคะ ในที่นี้เป็นบอร์ดเกมนะคะ เป็นเกมกระดานนะคะอ่า Look at this picture นะคะ How many people in this picture? Yes, two people นะคะ ตัวอย่างประโยคของเรานะ คุณครูก็เลยใช้เป็น they are playing a game. They are playing a game นะคะ พวกเขากำลังเล่นเกม ไม่ได้เล่นคนเดียว แต่ว่าเล่นกันอยู่ถึงสองคนนั่นเองค่ะ Next. อ่า Look at this picture. Is popcorn. Is popcorn. เขากำลังกินป๊อปคอร์นนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ I am eating popcorn. I am eating popcorn. ฉันกำลังกินป๊อปคอร์นหรือว่าข้าวโพดคั่วนั่นเองนะคะ Look at this picture. Make a lantern. Make a lantern. ตัวอย่างประโยคนะคะ She is making a lantern. She is making a lantern นะคะ Make a lantern นะคะ ก็คือการทำโคมไฟนะคะ lantern นะคะมาจากเรื่องเอ่อประวัติเรื่องราวเกี่ยวกับวันฮาโลวีนนั่นเองนะคะ เลยเอามาใช้นะคะเป็น ประวัติอย่างหนึ่งนะคะ ทีนี้ she is making a lantern นะ เธอกำลังทำหรือว่าสร้างโคมไฟขึ้นมานั่นเองค่ะ Visit a friend. Visit a friend ตัวอย่างประโยคนะคะ They are visiting a friend. They are visiting a friend. Visit a friend นะคะแปลว่าไปเยี่ยมเพื่อนนั่นเองนะคะ They are visiting a friend นะพวกเขาไปเยี่ยมเพื่อนของเขานะคะ ก็คือไปหาเพื่อนไปเยี่ยมเพื่อนที่บ้านนั่นเองนะคะอ่า Watch a film. Watch a film. They are watching a film. They are watching a film. พวกเขากำลังดูภาพยนตร์หรือว่าหนังนั่นเองค่ะ Watch a film แปลว่าดูภาพยนตร์หรือว่าดูหนังค่ะอ่ามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ นักเรียนได้สังเกตไหมคะว่าตัวอย่างประโยคที่คุณครูให้มาเนี่ยครูทำตัวสีไม่เหมือนกันไว้ นักเรียนสังเกตเห็นไหมเอ่ยอ่าถ้ายังจำไม่ได้หรือว่าไม่ทันได้สังเกตนะคะ ครูยกตัวอย่างประโยคมาให้นักเรียนดูอีกหนึ่งครั้งนะคะเอาละค่ะ ประโยคแรกนะคะ Wendy is playing a game. Wendy is playing a game. ตัวอย่างถัดไปนะคะ She is running in the park. She is running in the park. อีกสักประโยคนะคะ They are having a party. They are having a party. อ่าและอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ I am making a cake. I am making a cake. อ่านักเรียนสังเกตไหมคะว่าตัวอย่างที่ครูให้มาทั้งสี่ประโยคเนี่ยมีตัวสีที่ไม่เหมือนกันก็คือสี ใช่ค่ะ คือสีแดงและอีกหนึ่งจุดก็คือสีเขียวนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ สีแดงตัวนี้ก็คืออะไรเอ่ยอ่าสีแดงตัวนี้ก็คือ verb to be นั่นเองค่ะ verb to be ก็ประกอบไปด้วย is am และ are นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเลือกใช้ตามประธานที่พูดถึงหรือกล่าวถึงนั่นเองค่ะ ส่วนตัวสีเขียวอ่านักเรียนสังเกตตัวสีเขียวจะตามหลัง จะตามหลังคำที่เป็นกริยานั่นเองค่ะ ก็คือเอากริยามาเติม ing นะคะ ก็จะได้เป็นประโยคแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วประโยคพวกนี้เอามาบอกอะไรอ่านักเรียนสังเกตนะคะ ประโยคนี้ Windy is playing a game แปลว่า Windy กำลังเล่นเกมอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนอีกประโยคนะคะ She is running in the park เธอวิ่งนะ เธอกำลังวิ่งอยู่ในสวนสาธารณะนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งประโยค They are having a party พวกเขากำลังมีปาร์ตี้หรือว่ารับประทานอาหารในปาร์ตี้กันอยู่ มีปาร์ตี้ มีงานสังสรรค์กันนั่นเองนะคะ หรืออีกหนึ่งประโยค I am making a cake I am making a cake ก็คือ ฉันกำลังทำเค้กอยู่นั่นเอง เห็นไหมคะ สังเกตไหมตัวอย่างที่ครูแปลให้ฟังมีคำว่าอะไรอยู่บ่อยๆเลยในประโยค ใช่ค่ะคำว่ากำลังนะคะอ่ะก่อนที่จะไปดูว่ามันคืออะไร เรามาดูโครงสร้างของประโยคกันก่อนนะคะ โครงสร้างของประโยคนะคะหนูสังเกตตัวแรกของประโยคนะคะ เป็นตัวสีดำเนาะที่ครูทำไว้นะคะ ทั้ง Windy she they หรือว่า I นะคะสี่ตัวนี้นะคะ เราเรียกว่าประธานของประโยคค่ะ ประธานก็คือบุคคลที่เป็นคนกระทำนั่นเองนะคะ ประธานนะคะก็คือ Windy she they I นะคะ ทีนี้ตัวที่ตามมาด้านหลังเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วนะคะ is หรือ are ก็คือ ใช่ค่ะ verb to be นั่นเองนะคะ verb to be ก็จะประกอบไปด้วย is am are นะคะสามตัวนี้เลยนะ เห็นไหมคะ ตัวอย่างประโยคที่ครูเอามา ประธานนะมีทั้งเอกพจน์พหูพจน์นะคะ แล้วก็ I ที่เป็นประธานเฉพาะของเรานะคะอ่ะทีนี้ตามหลังมาด้วยอะไรเอ่ย playing หรือว่า play running หรือว่า run having หรือว่า have making หรือว่า make สี่คำนี้คืออะไรคะ ลองตอบกูสิอ่าถูกต้องค่ะ คือกิริยานั่นเองนะคะ กิริยา ทีนี้กิริยาเอามาเติมตัวสีเขียวๆนะคะเหมือนกันหมดเลยเห็นไหม ตัวสีเขียวๆเราเรียกว่า verb ing นะคะ เอามาเติมหลังกิริยานะทำให้มันแปลว่ากำลังกระทำอะไรอยู่นะคะ ในบริบทที่เราพูดถึงนั่นเองนะคะอ่ะมาดูโครงสร้างประโยคนะคะ เราจะได้ว่าประธานนะคะก็คือ Windy she they หรือว่า I นั่นเองนะคะ ตามด้วย verb to be คือ is am หรือว่า are นั่นเองค่ะ ตามด้วย verb ing ตัวสีเขียวนะคะ คือเอากิริยามาเติม ing นั่นเองค่ะ นี่คือโครงสร้างนะคะที่เราเจอในตัวอย่างประโยคเมื่อกี้ และสิ่งนี้เราจะเรียนกันในวันนี้ค่ะอ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ ประธานบวกด้วย verb to be บวกด้วย verb ing เมื่อกี้ที่ครูแปลให้ฟังมันมีคำว่าอะไรนะคะ ใช่ค่ะกำลัง นั่นก็หมายความว่าประโยคที่เราเอามาใช้นะคะ เราใช้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณขณะที่พูดนั่นเองค่ะ ก็คือเหมือนตอนนี้ณขณะนี้คุณครูกำลังพูดอยู่ก็จะได้ประโยคว่า I am talking now I am talking now ฉันกำลังพูดอยู่นะคะ หรือ I am teaching student I am teaching student ฉันกำลังสอนนักเรียนอยู่นั่นเองค่ะ แล้วประโยคพวกนี้นะคะตาม grammar หรือว่า tense ของเรานะ เราเรียกว่า present continuous tense นั่นเองค่ะ present continuous tense ซึ่งเอาไว้พูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะที่พูดนั่นเองค่ะ อ่า แล้วก็มี ข้อ แนะนำหรือว่าข้อสังเกตนะคะนิดนึงก็คือการเติม ing ที่คำกริยา เขาก็จะมีหลักการเติมที่ แตกต่างกันไปนะคะ วันนี้ครูจะมายกตัวอย่าง แล้วก็เป็นเกณฑ์ในการช่วยหนูในการแต่งประโยคให้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ มาดูหลักการเติม ing นะคะ หลักการเติม ing oh, sorry <laughs> หลักการเติม ing นะคะ กริยาที่ลงท้ายด้วย e นะคะ ให้ตัด e ทิ้ง แล้วเติม ing ตามหลัง ตัวอย่างเช่นคำว่า beat นะ ก็เปลี่ยนเป็น beating ตัด e ทิ้ง คำว่า dance นะ d a n c e นะ ก็ตัด e ทิ้งไปเป็น dancing นะคะ ต่อมาค่ะ คำกริยาที่ลงท้ายด้วย a e i o u นะคะ มากกว่าหนึ่งตัวนะคะ ก็คือมีเอ่อเขาเรียกว่าสระซ้อนกันอยู่สองตัวนะคะ นักเรียนสามารถเติม ing ลงไปได้เลยนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า see s w e see นะ เราก็จะบอกว่ากำลังมองดูนะ ก็จะเป็น seeing นะ ใส่ ing ลงไปได้เลย ไม่ต้องตัด e ทิ้งนะคะ เพราะมี e สองตัวนั่นเองค่ะ กฎข้อต่อไปเลยค่ะ อ่ากฎข้อที่สามนะคะ คำกริยาที่ลงท้ายด้วย ie นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเปลี่ยน y ก่อนแล้วค่อยเติม ing นะ ตัวอย่างเช่นคำว่า die ที่แปลว่า ตายนั่นเองค่ะ อ่าก็จะเปลี่ยนจาก ie เป็น y แล้วเติม ing เป็น dying นั่นเองนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ กฎข้อที่สี่ คำกริยาพยางค์เดียวที่มีสระตัวเดียว ตัวสะกดตัวเดียวนะคะ ให้เพิ่มหรือว่าเบิ้ลตัวสะกดนะคะอีกหนึ่งตัวแล้วค่อยเติม ing นั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่นคำว่า running นะคะ ในประโยคเมื่อกี้สังเกตไหมเอ่ยคำว่า running นะ running r u n run นะคะ หน้า หน้าตัวสะกดก็คือตัว n เนี่ยนะคะ หน้าตัว n เป็นตัว u ตัว u เป็นสระมีตัวเดียวนะก็เลยต้องเบิ้ลตัวสะกดอีกหนึ่งตัวก็คือตัว n เข้าไปหนึ่งตัว แล้วค่อยเติม ing เป็น running นะคะ ตามตัวอย่างเลยนะคะ กฎข้อต่อไป นะคะคำกริยาสองพยางค์นะคะที่ออกเสียงหนักที่พยางค์หลังมีสระและตัวสะกดตัวเดียวนะคะให้เพิ่มตัวสะกดเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะคะแล้วค่อยเติม ing อันนี้กฎก็จะคล้ายๆกับกฎข้อที่สี่นะคะแต่ว่ามีพยางค์เพิ่มเข้ามานั่นเองนะคะก็จำไว้เหมือนด้วยเหมือนกันได้เลยนะคะก็คือถ้าหน้าตัวสะกดนะคะเป็นสระก็ให้เบิ้ลตัวสะกดเข้าไปอีกหนึ่งครั้งหรือว่าอีกหนึ่งตัวนะคะแล้วค่อยเติม ing นะคะเช่นคำว่า begin เป็น beginning นะคะเริ่มต้นกำลังเริ่มต้นนั่นเองค่ะต่อไปค่ะกฎข้อที่หกนะคะคำกริยาที่มีสระหรือตัวสะกดสองตัวนะคะหรือตัวกริยาที่ออกเสียงด้วยสระเสียงยาวเนาะให้เติม ing ได้เลยนะคะก็เช่นคำว่า feed นะที่แปลว่าให้อาหารนะเป็น feeding นะให้กำลังให้อาหารอยู่นะคะซึ่งอันนี้นะคะนักเรียนก็ต้องเป็นกฎที่นักเรียนต้องไปทำความเข้าใจอีกครั้งนะคะแล้วก็ต้องจำนิดนึงนะทำความเข้าใจจนกว่าเราจะเข้าใจเนาะแล้วค่อยเอ่อแล้วค่อยไปทำแบบฝึกหัดนะคะอ่าค่ะจบไปแล้วนะคะกับการใช้เอ่อ verb ing นะคะเอากริยามาเติม ing นั่นเองนะคะว่าเราจะใช้ยังไงนะทีนี้หลังจากดูคลิปอันนี้จบแล้วนะคะครูตาก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยกลับไปเปิดดูในหนังสือนะคะบทที่สองนะคะแล้วก็ศึกษาดูนะคำศัพท์นะคะว่าแบบฝึกหัดเขาให้ทำอะไรเนาะทีนี้ในแบบฝึกหัดเนี่ยเขาก็จะให้นักเรียนเนี่ยเอาคำศัพท์ที่ครูสอนวันนี้ไปเติมในช่องว่างนะคะให้ถูกต้องแล้วก็มีการใช้กริยานะให้กริยามาแล้วก็ให้หนูเอาคำกริยานั้นๆนะคะไปเติม ing ให้ถูกต้องซึ่งเวลานักเรียนทำถ้าไม่เข้าใจนะก็ให้หนูกลับมาดูวิดีโอวันนี้นะคะแล้วก็มาดูซ้ำได้ตลอดเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอัปโหลดไว้ให้แล้วก็นักเรียนก็มาเรียนรู้ซ้ำแต่ถ้าไม่เข้าใจจริงๆนะคะก็ให้นักเรียนทัก Facebook คุณครูมาหรือว่าจะโทรมาหาส่วนตัวก็ได้นะคะในเวลาราชการนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอจบนะคะกับบทเรียน present continuous tense หรือว่า Trick or Treat นะคะใน Model ทู นะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็สงสัยก็สอบถามมาได้ตลอดเลยนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ See you next time bye.